สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่ครับแป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน และต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน ฟาสต์ฟู้ดสำหรับบ้านเรานะครับก็จะเป็นเมนูข้าวเหนียวหมูปิ้งซึ่งเราก็ทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกเช้าทุกเช้าเลยทีเดียวแต่ว่าจะมีเมนูฟาสต์ฟู้ดอีกอันหนึ่งครับคล้ายๆกันกับข้าวเหนียวหมูปิ้งบ้านเราแต่จะเป็นอะไรนั้นสักครู่เดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับเมนูฟาสต์ฟู้ดที่ว่านะครับก็เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับก็เป็นเมนูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับที่เขาเอาข้าวมาปั้นผสมกับสอดไส้อะไรบางอย่างเข้าไปแล้วแต่ว่าจะเป็นไส้อะไรไส้ปลาไส้กุ้งไส้ไข่ไส้อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นแบบแนวอร่อยๆเลยทีเดียวครับวันนี้เราลองมาทำเมนูง่ายๆครับข้าวปั้นญี่ปุ่นแบบไส้ปลาไทยๆกันดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเมนูวันนี้เราลองมาทำข้าวปั้นสาหร่ายปลานิลย่างครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของข้าวปั้นสาหร่ายปลานิลย่างกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับคือเนื้อปลานิลนะครับเนื้อปลานิลตัวนี้ก็1ตัวเนาะย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ย่างกับซีอิ๊วแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะครับก็วิธีย่างก็ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับเอาปลาสดมาใส่เกลือให้เรียบร้อยเพื่อลดความคาวหลังจากนั้นใส่ซีอิ๊วหมักไว้ประมาณสัก20นาทีนะครับหมัก20นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าเตาย่างความร้อนประมาณสัก200องศานะครับแล้วก็จะเปิดเฉพาะไฟบนปล่อยให้มันย่างไปประมาณสัก30นาทีนะครับเอาที่ว่าปลามันสุกว่าแล้วกันเนื้อปลาน่าจะสุกเรียบร้อยแล้วก็เอามาเตรียมจัดการได้เลยครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ แน่นอนครับตัวองค์ประกอบต่อไปก็คือข้าวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็หุงพอประมาณแล้วกันเอาเท่าที่จะใช้นะครับอันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวลองผสมกันดูว่าต้องการข้าวประมาณแค่ไหนนะครับก็ข้าวญี่ปุ่นที่หุงเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีความเหนียวเหนียวเวลามาปั้นเป็นก้อนมันก็จะได้เป็นก้อนสวยงามด้วยนะครับเรามาดูองค์ประกอบที่มันจะมาผสมเป็นเนื้อในของตัวข้าวกันครับ แน่นอนครับในตัวผสมที่เอามาใช้นะครับในการที่จะใส่เข้าไปในตัวข้าวปั้นของเราครับก็มีหลากหลายอย่างเลยทีเดียวเพื่อจะได้เพิ่มรสชาติที่มันหลากหลายด้วยนะครับก็มีแครอทครับแครอทนี้ก็ใส่เครื่องปั่นบดให้มันเรียบร้อยเป็นละเอียดละเอียดก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็มีต้นหอมซอยนะครับสับให้ละเอียดแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะไปอบสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่ว่ามันจะให้มันแห้งสักเล็กน้อยไม่ได้แฉะเกินไปนะครับแล้วก็มีชีสนะฮะอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความหอมยิ่งขึ้นครับนอกจากนั้นครับมีพริกไทยนะครับพริกไทยอีกประมาณสักจำนวนหนึ่งพริกไทยดำไว้โรยหน้านะครับแล้วก็มีพวก apple vinegar นะครับ apple vinegar เพื่อให้ความเปรี้ยวขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันงาครับเพิ่มความมันนะฮะมันจะได้ไม่ติดมือเกินไปนะครับและสุดท้ายนะครับก็ใส่ตั้งฉ่ายสักเล็กน้อยครับเพิ่มความเปรี้ยวให้รสชาติของตัวข้าวปั้นของเรา เรามาดูส่วนที่เหลือกันครับ สำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับแน่นอนก็จะต้องมีสาหร่ายแน่ๆครับแล้วก็ตัดสาหร่ายให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะเล็กๆเพื่อที่ว่าจะได้เอาไว้ห่อนะครับกับตัวข้าวของเรานะฮะและอีกอย่างหนึ่งครับก็มีงาขาวเอาไว้โรยตัวข้าวปั้นของเราครับเพื่อความสวยงามด้วย และที่สำคัญที่สุดครับเพื่อรสชาติความอร่อยควรจะมีน้ำซอสนะครับผสมเอาไว้ทาตัวข้าวปั้นของเราด้วยก็มีน้ำมันหอยครับผสมกับซอสมะเขือเทศและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคิโคแมนนะครับซอสคิโคแมนเอามาผสมกันแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเป็นภูกันทารอบๆตัวข้าวปั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมเนื้อปลาย่างกันเลยครับสำหรับเนื้อปลาย่างนะครับเราก็จะใช้เฉพาะตัวเนื้อมันนะครับตัวหนังเราก็จะไม่เอา จัดการยีให้ละเอียดละเอียดได้เลยนะครับมันจะได้เละๆกระจายกระจายได้เดี๋ยวเรามาผสมกับข้าวกันนะครับเหมือนทำข้าวแมวเลย <laughs> ยำปลาทู เมื่อได้ปลาย่างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็มาจัดการคลุกกับข้าวได้เลยครับเอาปลาลงมาได้เลย ทั่วๆนะ คลุกเคล้ากันนะคลุกเคล้าให้เรียบร้อยเลยมันจะได้ไปทั่วๆทั้งข้าวทั้งปลาเหมือนเราทำข้าวแมว <laughs> เหมือนคลุกข้าวให้แมวกินเลยเมื่อเราได้ตัวข้าวกับเนื้อปลาที่มันคลุกกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ส่วนประกอบอื่นๆครับต้นหอม ตัวแครอทนะครับ พริกไทยเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนิดนึงนะอีกอันนึงก็คือตัวตั้งฉ่ายนะครับมันจะได้มีความเปรี้ยวๆรสชาติจะได้มีหลากหลายก่อน ในข้าวของเรานะฮะ เรียบร้อยแล้วก็คลุกอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันเหนียวเหนียวเล็กน้อยนะครับนี่มีชีสครับผมผสมชีสเข้าไปด้วยเลยนะเวลาเราไปอบอีกทีนึงก็ชีสก็จะละลาย ดึงให้ข้าวมันอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว apple vinegar นะครับ apple vinegar ก็ใส่เข้าไปทั่วๆฮะมันก็จะได้มีความหอมอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีความเปรี้ยวๆผสมไปด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็น้ำมันงาอีกสักเล็กน้อยเพิ่มความหอมแล้วมันก็จะได้ไม่เหนียวติดมือด้วยนะครับ เอาละ เราก็จะได้ข้าวปั้นที่ผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็มาจัดการปั้นให้มันเป็นรูปครับขึ้นรูปให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมสวยๆแล้วกันหรือว่าใครอยากจะปั้นเป็นรูปวงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เอาที่ชอบแล้วกันนะครับ ขนาดก็แล้วแต่ชอบนะขนาดก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบขนาดมันเล็กใหญ่แค่ไหน ขึ้นรูปได้สวยข้าวก็จะสวยไปด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ตัวนี่ได้เลยครับห่อสาหร่ายเอาสาหร่ายมาวางนะครับตรงกลางแล้วก็จัดการห่อมันขึ้นมา ด้านสองข้าง นี่ เราก็จะได้ข้าวปั้นห่อสาหร่ายนะครับที่รูปร่างเป็นแบบนี้จัดการเก็บไว้ก่อนครับจนกว่าเราจะทำให้ครบทุกอย่างนะฮะ เมื่อได้ข้าวปั้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นการทำซอสที่จะมาทาตัวข้าวกันครับ ส่วนผสมต่างๆที่บอกไว้ครับน้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศ แล้วก็คิโคแมนนะครับ จากนั้นก็มาจัดการทาลงบนตัวข้าวได้เลยครับ เพิ่มรสชาติให้กับข้าวได้อร่อยขึ้นนะครับ เมื่อทาซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวงาขาวครับจัดการโรยงาขาวไปทั่วๆได้เลยครับ โรยงาขาวเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายเอาเข้าเตาอบได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ข้าวปั้นสาหร่ายปลานิลย่างครับ1ก้อนนี้ก็โอ้โหน่าจะอิ่มพอสมควรก้อนเริ่มเทิมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เมนูทำไม่ยากด้วยลองทำกันดูนะครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยรายการสาระเมนูอาหารทำง่ายๆครับจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกันและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่และก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาที่เหมาะกับฟาร์มของท่านครับและทางฟาร์มนะครับยังมีเทคโนโลยีและก็เครื่องมือทันสมัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อนะครับเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่านและคลิปหน้าเรามาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีกครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยและถ้าหากจะกดหัวใจกันด้วยสนับสนุนรายการนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ